ครับ อยู่กับรายการ FPS Casting นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ชื่ออะไรครับ
บูครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่แนะนำตัวไปครับ
ครับผมชื่อแดกนะครับ ครับโอเคครับ เริ่มครับ เป็นไก่
เริ่มกันเลยครับ มา
วันนี้เราจะมาเป็นไก่กันนะครับ อยู่ไหนครับ คุณอยู่ไหนครับ คุณอยู่ไหนครับ
<laughs> ยังไม่ได้เกิดเลยครับ
อ้าว นี่ครับอ้าวหนังอะไรเนี่ย โอ้ คุณอยู่ไหนเนี่ย
เกิดแล้วครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อ่า
อ้าวรอแล้วทำไมร้อยอย่างนั้นนะครับ
โอ้ยแหลกแหลก
พี่ก็แหลกโอ้พี่อัดไปด้วยนะเนี่ย
โอเคสวัสดี
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ
อยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่
โอ้ยนี่
โดดอยู่
ขอยืมสเปซหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยมันยิงมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแหลก
พี่ตายเลยเหรอ
มันแหลกอะ
แต่ผมลื่นอะ
พี่ไม่ลื่นเลยมันใช้แฟบไปด้วยอะ ไม่เป็นไรครับ
โหดจริงอะมันโหดจริงอะ
เอ๋
พี่ไปบุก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 
พี่ไปข้างล่าง
อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย
พี่ไปล่าง
โอ้ยไม่ร่วงไม่ร่วง
พี่ไปล่างอะ
โอ้ย
เฮ้ยพี่เจอมันแล้วแวบๆ
ไอ้บุกบุกบุก
โอ้มันกล้าจังวะ
โอ้ทีมเราน้อยกว่าเอ้ยทีมเราเยอะกว่าตั้งเยอะ
เออ
ทำไมกากอะ
โอ้บูที่หนึ่งเลยอะ
อุ้ย ไอ้ยะ
โอ้ทำไมพี่กล้าอย่างเนี้ย
เฮ้ยสไนสไน
ไหนไหนไหนเอือ
ได้ยินเสียงวะปังปังอะ
ไม่ ได้ยินเสียงอะ ได้ยินเสียงแต่คน
เออ
เอื้อโอ้โหมันว่า
อยู่ที่สามเลยอ่ะเอ้
ยิงมายิง
ย พี่ใช้ลูกซองเลยใช้ลูกซอง
พี่ใช้ซองอยู่เนี่ยมันใช้เควันยิงกันทั้งสองคนเลยอะ
ฮะ พี่ใช้สไนเลย
โอ้พี่ไม่ถนัด
เชื่อผม
อยู่ไหนเนี่ยบู
อยู่ที่จุดเกิด
เนี่ยพี่เจอเองแล้วเนี่ย
บุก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 
อื้อหือมีแต่ระเบิดควันด้วย
โอ้ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไฟมันเข้าไปในประตูแล้ว พี่ระวังนะไฟมันเพียบเลย
นะ
สองตัว ปล่อยดิโค
เว้ยคิวได้แล้วเว้ย
กี่ตัว
ตัวเดียว
ผมอยู่ที่สองอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
โหเปล่า
คิวหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ยบู
โอ้ยมันมา
ไปนู่นแล้ว
มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่อ่ะ
มึงต้องรอมันหน้าประตูให้มันหายแวบก่อน
ไม่ไหวแล้วซุ่มไม่ไหว
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ต้องแอบพี่แอบแอบแอบซุ่มซุ่มยิง
มาสู้ไหนเนี่ย มาดิ
พี่ตอนนี้เราล้อมแล้ว ล้อมได้เลย เห็นปะ ทีมเราล้อมเลยอ่ะ
ทีมเรากากมาก อยากเล่น Bomb Mission อะ คนมันจะได้ไม่เยอะ
โอเค ที่สองเหมือนเดิมเลย
น่ะโอ้โหทำไมฟูเก่งยัง ไม่เก่งลบกาก
ผมกากจะตาย พี่เล่นสไนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนปืนก่อน โอ้ย
เออ อุ้ย
แป๊บนึงมันอยู่ไหนวะเจอละ
ยิงจากไหนวะเนี่ย ข้างล่าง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 สองเลย
ไม่ทันละ ตายแล้วตายแล้ว
ข้างล่างสองเลย
พี่ตายแล้ว เล่นสไนด์
เปลี่ยนปืนก่อน
เอ็งอยู่ไหนอะ
อยู่ที่จุดเกิดพี่นี่หลัง
พี่ใช้สไนด์นะ
มันอยู่ล่างอ่ะ
พี่ไม่เห็นเลย
มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาถามเราแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน
ขาแล้ว
โล่งใจ
ต้นไม้ชอบหลุด
โอ้ยที่หนึ่งแล้วว่ะ
โอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งโอ้ my god ผมที่หนึ่งเย่
น่าเล่นกับบูเลยอายเลยเนี่ย
เออ
อายเด็กเอ้ยแม่งมันเห็น มันเห็นยิงไม่โดนเลยอะ ตัวมันก็กากๆนี่หว่าทำไมมันไม่
เออ
โอ้ยอยากได้แขนอยากได้แขน reload ดิ
ผมบุกแล้วผมบุก บุกบุกบุก
reload กระสุนมันยัง เฮ้ย ยาดีกว่าเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยอีกที่เห็นตุ๊บแบบไม่ทัน ระวังด้วยมันอยู่ข้างบนอะ
เหรอ
อยู่บนอะมันอยู่ในระเบียงตรงนั้นอะ ตรงรูไว้นั่นอะ
โอ้ยไม่ โทษที
นั่นนั่นนั่นมาแล้ว
My God ที่ส่งทนายอยู่ไหนเนี่ย
พี่ก็ส่องอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นปะเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยเอ็งอ้อมเข้าประตูดิตาเอ๋
อ๋อ สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ทำไมใช้สเปซเอ็งชอบนี่สเปซอะ
เอามาดิอุ้ยโอ้โห
ทำไม
เนี่ย
อ้าว
อ้าว
Red team win.
แพ้เลย
โคตรกากอะทีมเรามีตั้งเยอะ
โอ้ เดี๋ยวพี่สร้างเองดีกว่า
<laughs> กากว่ะ
ไม่อยากจะโชว์กากใส่เขา
ภารกิจที่เสร็จสิ้น
โอ้
ออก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 
ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิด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  เข้ามา
พี่ใช้ระเบิดเหรอ
ห้อง63
63 63จริง63เหรอ
ครับ
ระเบิดเหรอ
ฮะ ได้แล้วก็
อ้าว
บอมมิชชั่นอะ
อ้าวทำไมถูกไล่ออกอ่ะ
ใครอะ ไม่ใช่ห้องพี่นะ
ถูกเชิญออก
เฮ้ยมันกี้เข้ามาเนี่ย
ตอนหัวหน้า
เราเข้ามาใหม่ดิเข้ามาใหม่ดิ
เมื่อกี้เข้ามามันออกอ่ะ
เข้ามาใหม่ดิ
63
ด้านลักวินนะเอาเจอแล้วเจอแล้วมาอยู่ฝั่งพี่นี่
อยู่ฝั่งนี้ดิ
ฝั่งสีอะไรอะ
เงิน
โอ้ เดี๋ยวเชิญมันเนาะเอาได้ละสองข้างละสองมา
ไหนอ่ะไม่มีเลย
นึงเดี๋ยวเชิญมันมาก่อน
ผมเชิญอยู่เนี่ย
จะมาไหมเนี่ย
ผมไม่อยากเล่นบอลอะบอมผู้ผิด
แต่ว่าคนมันเยอะแล้วพี่มันแรกมากเลย
พี่ไม่เอาบอมได้ไหมเนี่ย
ได้เอาด้านอะไรอะ
เอา อะไรดี
เดดแม
ตามใจพี่เลยอะ
เดดแมทก็แล้วกัน
แต่ผมไม่เอาบอมอะ
เอาเดดแมท
ออกแล้วออกแล้ว ผมสร้างแล้วกัน
อ่ะ
ห้องที่อะไรดี กดไปที่สร้างแล้วก็ อันด่านไหนดี
ผมด้านอะไรไม่รู้เกี่ยว
ด่าน มาชูอะไรเนี่ย เทสแมท
สร้างเองเลยหาห้องเข้าก็ได้ เล่นด้านซองดิ ห้อง7อ่ะ
ยืนยัน ห้องเที่ยวอะไรเนี่ยดูตรงไหนเนี่ยโอ๊ย
ไม่ได้
54
Thank you
ครับ
ยัง ห้องที่อะไรนะ
54ครับ
สร้าง
พี่ทำอะไรเนี่ย
มาหาอยู่ถึง50แล้ว50แล้ว2 3โอ้ย โอ้ย โอ้โห พี่จะเล่นผมเล่นด้านเตอร์
แต่เนี่ยเล่นยากแต่ผมชอบ
เล่นเถอะเอาได้
พี่ใครมาพี่ใครมา
ฮะ
พี่ใครมา
ใครอะ
เมื่อกี้ที่ขอบคุณเลยอ่ะ
ปู
โอ้
เออ
พี่ชวนเลยเชิญเชิญเชิญ ไม่มีคนมาเลยโอ้ พี่มีแคนยัง
ฮะ
แคน
ยัง
<laughs> โอ้ยเล่นเซิร์ฟอื่นเถอะ ไม่มีคนเข้า
เดี๋ยวพี่หาให้ พี่เจออยู่ด้านหนึ่ง
เฮ้ยพี่เซิร์ฟ9เซิร์ฟ9เซิร์ฟ9
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ9 9 9
ไม่มีห้องว่างแล้วอะ
นะ
มันไม่ว่างแล้ว
อ๋อเหรอ
ไม่หาไม่
เอาเซิร์ฟ8เลย
แปด
โอ้มีรหัสผ่านด้วย
ล็อก อันนี้ด่าน bomb mission เนี่ยห้องที่12
ผมไม่ชอบบอมอ่ะ
โอ้ เอา
เฮ้ยพี่
ห้อง6
ด่าน20 20
20 20เดดล็อกอีก โอ้ด่านนี้พี่แรกไปยังเลยเนาะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่กำลังจะเข้าด่านนี้พี่เคยเล่นแล้วมัน
พี่มาอยู่ทีมนี้ลง
ที่ไหนเนี่ย
ทีมน้ำเงินเห็นไหมน่ะ
เริ่มแล้วโอ้มันเข้าไปไม่ได้
มาเข้าเลย
เข้าได้ละ พี่แหลกแน่เลย
ทำไมคอมพี่แหลกอะผมไม่แหลกเลยผมลื่นมาก
ด่านนี้มันแหลกด้วยพี่ใช้แฟบด้วยไม่แหลกก็ไม่รู้จะว่าไง
มาเถอะ
โอ้พระเจ้ากูว่า
พี่ ใช้สไนเลยพี่ใช้สไน
มันแหลก ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เดินยัง slow motion เลย
<laughs> อ่ะเลยเถอะ
โอ้หลุด
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่หลุด มีข่าวดี
พี่หลุดเหรอ
เดี๋ยวว่าพี่ตัดคลิปก่อน
เข้าใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่ ฮะ
ลืมกดอัดกดละ
ลืมอัด
สวัสดีไหมสวัสดีไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตะลุย นะครับตะลุยไดโนเสาร์ กับน้อง
โอเคเราเป็นไดโนเสาร์นะ
คุณชื่ออะไร
ตามหน้ามาเลย
คุณชื่ออะไร
ชื่อบลูครับ ดีนะครับสวัสดี บุกฟังมาเลยอู้หู
เล่นเป็นตัวอะไรอะ
เล่นเป็นอะไรนะแป๊บนึง
เล่นเป็นอาริส
เล่นเป็นสติง
ทำไมไม่เป็นตัวระเบิด
มันอยู่ไหนกันเนี่ย
แล้วก็มี
ตายแล้วเปลี่ยนเป็นแรปเตอร์แล้ว พี่ลืมแนะนำตัวพี่อ่ะ <laughs>
เออว่ะชื่อแดกครับชื่อแดกครับ โอ้โห
พี่บุกเร็วบุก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 
แล้ว
ตายแล้วเหรอ ผมจะใช้วิ่งเร็วไปบุกมัน
แหลกจังเลย
อุ้ยมันโดนลุมอ่ะ
ที่แรกอะอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่าให้มันหลายให้หายแหลกก่อน เฮ้ยไม่ได้เป็น
พี่ตัวอาทิตย์มันทำอะไรได้อาทิตย์
มันระเบิดได้ ถ้ามันเต็มก็กด ปล่อย ระเบิด
พี่ใช้อาทิตย์ดีกว่าเคลียร์ได้หมดเลย เพราะว่ามันอยู่เยอะ
มันไม่เยอะก็มันก็ยิงมันได้ โอ้ยแรงดี
แต่มันฆ่าตัวตายใช่ปะ
เออแต่มันไม่ติดแค่เล็กๆ
ผมชาร์จอยู่อ่ะ
นำแล้วนำแล้ว
เหมือนคิปเปอร์เลยอ่ะโอ้ยต แล้ว
เล่นที่เด็กแล้ว เล่นมันชนะยัง
พี่บุกพร้อมกันเลยไหมอ่ะ
ฮะ
บุกพร้อมกันเลย
ลงไปเลย
พี่มันมีอยู่ข้างบนหนึ่งตัวคันเลงจะในอยู่
เต็มเลยขึ้นไปอ่ะ
สามพี่อยู่ไหนอะเนี่ย
เข้าไปรูที่สอง
ตามมาเร็วบุกเร็ว
ที่เข้าไปรูสอง
อุ้ยอะ พี่ใช้อาซิดอะไรอะผมใช้เลเตอร์
ฮะ
พี่ใช้อาซิดเลย
ที่ใช้อยู่อ่ะ
ไม่ต้อง
เออ
ถึงแล้วเนี่ย
เอ็งอยู่ไหนเนี่ยโอ้
พี่ข้างบนเพียบเลยอะ
แน่เอ็งว่าไปช่องสองอ่ะมันจะไอ้นั่นอ่ะมันจะรอด ต้องเจอ เอ็งช้าไปเต็มรอดอ่ะ โอ้
เออ โอ้ฆ่าได้6ตัว
โอ้
พี่ฆ่าได้ 5
ไม่แล้วอ่ะ โดนไอ้
ฆ่าตัวเองอ่ะ
เองโหดอย่างนี้เนี่ย
พี่เปลี่ยนตัวก็ได้นะ
เล่นอยู่ตัวนี้
โอ้ยผมบุกคนเดียวเลยเนี่ย ไอ้ เออ ฆ่าได้7ตาย7ฆ่า7ตาย 7
9 6 3 4แรกนี้ไม่นำเลยละ
แล้ว เฮ้ยไม่ได้ต้องเร่ง
นี่บูบู เดินผ่านที่ก็ชนะแล้วนะ
พี่รออยู่ข้างล่างไหมอ่ะ
น่ะเองเข้าไปในช่องสองแล้วอ่ะ
ผู้โดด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  เออ
รู้แล้ว นั่นไปไกลแล้ว
อ่า
เอาจริงแล้วนะ
เฮ้ย
บู
ตกอันดับ
นี่
พี่ตกอันดับ ไอ้นี่ไม่ช่วยเลย
ชนะ
ไอ้ทันละโนน่ะ
ชนะ
แย่
โอ้ยรับไปดิเอา เล่นต่อ
ต่อไปเรา จะเป็นมนุษย์แล้วใช่ไหมเนี่ย
จะเล่นด่านนี้ต่อหรือจะเปลี่ยนด่าน
เปลี่ยนด่านได้ไหมบอกมันให้เปลี่ยนด่าน
เปลี่ยนเดี๋ยวหาด่านใหม่เลย ที่หาให้ เอาห้องสมุดเลยห้องที่สอง
ห้องที่สองเลยเหรอ
สองเออ
อ๋อสมุด อู้เย่
โอ้เย่ เยดีโอ้ดูฟังมา
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
ที่เข้ามาแล้วอ่ะเอ็งอยู่ไหนอ่ะ
เข้ามาแล้วเห็นไหม
โอ้โหดูฟังมัน
หกอยู่ที่หก
ยศจะโหดไปไหน
ใคร
ฟังมันอะ
เข้าไปอยู่ฝั่งมันมา
เข้าไม่ได้เหลือช่องเดียวอะ
พี่สังเกตดูดิมันชื่อเดียวกันหมดเลย MCNR ข้างหน้า
เออมันอยู่แคนเดียวกันนะ
ไอ้เหี้ย
อยากจะแหลกไหมผมว่าคงไม่แหลกนะด้านเนี้ย เอ้ยใช้ได้ไม่แหลก แต่กระตุก
แต่เล่นยาก
เกิดยังเนี่ยเกิดยังเนี่ย
ยัง loading อยู่
เออ นี่นะโรดิ้งอยู่ ตื่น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 ที่ไปก่อนแล้วบุกก่อน มาถึงกูเจอคิดทอง อ้าว
เอ้าทำไม
ไอ้เจอสองคนเอง
พี่ ทำไมมันค้างอ่ะ
หลุดไปเองอะ
ฮะ
หลุดเปล่า
loading แล้วมันก็ค้าง
มันอยู่หน้าไหนอะ มันอยู่ไหนเข้ามาในเกมยังอะ
ไม่ใช่กำลังโหลดด่านอยู่แล้วมันก็ค้าง
มันไม่เข้ามาในเกมไง
ผมออกดีกว่าแป๊บนึง
เข้ามาดิ ว้าย
ออกไม่ได้ด้วยโอ้ เอาไงดีเนี่ย จบเลยไหมพี่จบเลยไหมจบเลยไหม
ฮะ
จบเลย
จบคลิปอะ
อ่าฮะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ